เปิดเคล็ดลับจัดกระเป๋าไปเที่ยวกับแฝดอยากรู้แม่มีทริคอะไรยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
กระเตงแฝดตะลุยฟัด ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงวิธีการจัดกระเป๋าเวลาเดินทางกับลูกแฝดจ้า โดยยืนพื้นนะคะ Honda จะมีกระเป๋าทั้งหมด 2 ใบแน่ๆ ใบที่ 1 คือจะใส่พวกอุปกรณ์เสื้อผ้าทั้งหมด และใบที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นของจิปาถะค่ะ โดยใบที่1เนี่ยที่เป็นเสื้อผ้า Honda ก็จะเอาเสื้อเนี่ยจัดเป็นชุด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 ไว้เลยของแต่ละวันทั้งของแม่แล้วก็ของลูก แล้วก็ม้วนเก็บไว้เป็นชุดชุดชุดค่ะ รองเท้าอุปกรณ์เสื้อผ้าทั้งหมดนะเสื้อกันหนาวหากหนาวก็มีผ้าพันคออะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่ในกระเป๋าใบที่ 1 คือจะเป็นกระเป๋าเสื้อผ้าอย่างเดียวสำหรับ 3 คนเลยค่ะ ส่วนกระเป๋าใบที่2เนี่ยก็จะเป็นจิปาถะทั้งหมด ก็จะแบ่งเป็น toiletries ของลูกแล้วก็ของแม่แบ่งเป็นถุง pouch เล็กๆ ของลูกก็มีพวกแบบแชมพูโลชั่น แปรงสีฟันยาสีฟันอะไรของแม่ก็เหมือนกันค่ะ ก็จะเป็น2 pouch และสำหรับ toiletries ซึ่งนอกจาก toiletries เนี่ยก็ยังมีขวดค่ะ พวกขวดนมหรือขวดน้ำที่น้องๆจะต้องใช้ ก็คือจะพกไปด้วย แล้วก็จะพกถุงซิปอันนึงที่เป็นที่ล้างขวดนมต่างๆ อยู่ในถุงซิปอันนั้น เวลาเราจะใช้เงี้ยอยู่ในห้องเราก็จะได้ล้างได้เลย นอกเหนือไปจากนั้นตอนที่น้องเล็กกว่านี้นะคะ ก็จะมีถุงไมโครเวฟด้วยไว้นึ่งขวดนม เพราะบางครั้งเวลาไปเที่ยวมันไม่มีที่นึ่งขวดนมให้ เราก็จะเป็นถุงพลาสติกอย่างเงี้ยค่ะ เป็นซิปล็อก ก็จะใส่ขวดลงไปก็ไปใส่ไมโครเวฟมันก็จะนึ่งให้เรียบร้อย อันต่อไปที่พกนะคะก็คือนมแล้วก็แพมเพิร์สนมอ่ะน่าจะใช้เป็นนมอัดเม็ด แล้วก็แพมเพิร์สอันนี้จะพกไปแค่ประมาณ 2-3 วันแล้วที่เหลือก็คือจะไปซื้อที่ประเทศปลายทางแทนไม่ว่าเราจะไปประเทศไหน เราก็จะไปซื้อนมแล้วก็แพมเพิร์สที่นั่นเลยให้น้องใช้ค่ะ นอกเหนือไปจากนั้นนะคะ ก็ยังมียาเผื่อฉุกเฉินเนาะเด็กๆอ่ะเขาป่วยง่ายก็เลยจะมียาพกไปด้วย และสุดท้ายค่ะก็คือ universal adapter แล้วก็พวกปลั๊กสามตา เวลาเราไปเที่ยวอ่ะฮอนด้ารู้สึกว่าไอ้สามตาที่เขาให้มามันไม่พอ
อ๋อแล้วก็อย่าลืมถุงผ้าเค็มนะคะ ไว้ใส่เสื้อผ้าเน่ากลับบ้าน
อันนี้ก็คือ2ใบยืนพื้น เวลาไปไหนยังไงเนี่ยก็ต้องมีอย่างน้อย2ใบอยู่แล้ว ใบหนึ่งเป็นเสื้อผ้า แล้วใบหนึ่งก็เป็นจิปาถะที่แยกแบบเนี้ยเพราะเวลาหาของมันจะได้หาง่ายไง เวลาจะหยิบเสื้อผ้าก็หยิบ ถ้าหยิบออกมาแล้วก็คือไม่เปิดใบนั้นอีกเลย เปิดแค่ใบนี้ที่เป็นของที่เราต้องใช้ทุกวัน ส่วนใบที่3เนี่ยคือ option เสริม บางครั้งก็เอาไป บางครั้งก็ไม่เอาไป ใบที่3เนี่ยจะเป็นแบบ duffel bag ที่มันยืดได้ ใบนี้จะเป็นใบที่ใส่เปลน้อง คือเปลน้องอ่ะเราต้องพกตั้ง2อันเพราะเป็นแฝด เราก็จะใส่ไว้ในนี้กับเก้าอี้ทานข้าว
หรือบางทีไปเที่ยวเขาไม่มีคาร์ซีทให้เราก็พกไปเองเลยค่ะ มันเล็กและเบาใส่กระเป๋าใบที่ 3 ได้เลย หรือจะถือขึ้นเครื่องเองก็ได้
ถ้าเกิดเราจะเอาเปลไป เอาเก้าอี้ทานข้าวไป เอาคาร์ซีทพกพาไปอะไรเงี้ยจะเอามาใส่ไว้ในกระเป๋านี้ แล้วก็ต้องฟิตในกระเป๋านี้เท่านั้น ถ้าเกิด full option เราก็คือเอาไป3ใบ ถ้าเกิดทั่วไปก็คือ2ใบยืนพื้นค่ะ นี่แหละก็คือวิธีการจัดกระเป๋าแล้วก็แบ่งเป็น3กระเป๋าแบบนี้เวลาเดินทาง ถ้าชอบแล้วก็คิดว่ามีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม Mama Honda ด้วยนะ อยากรู้อะไรอีกลองคอมเมนต์มานะ ถ้าตอบได้เดี๋ยวจะทำวิดีโอตอบมาให้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้า บ๊ายบาย